ครับผมก็สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ ตลาดบ้านหม้อนะครับ ผมจะมา รีวิวร้านซ่อมเครื่องเสียงนะครับเพิ่งไม่ได้มารีวิวนานแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังของบ้านหม้อนะครับ ร้านนี้เขาจัดเต็มจริงๆ ก็ซ่อมลำโพงนะครับพวกนี้ มีปัญหาเรื่องลำโพงก็มา หาเขาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับผม อยู่ด้านหลังของบ้านหม้อนะครับ เดี๋ยวเรารับซ่อมอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
พวกแอมป์พวกลำโพงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับ
ครับแล้วไอ้ตัวนี้ขายหรือไง
อันนี้ของลูกค้ามาซ่อมครับ
อ๋อลูกค้ามาซ่อมนะ
ครับผม
คือเป็นเครื่องเสียงแนวเขาเรียกอะไรอะเครื่อง
อันนี้เป็นไอ้พวกตู้คาราโอเกะครับ
อ๋อก็คืออย่างนี้เขาเกิดปัญหาอะไรตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ลำโพงเสียครับ
ลำโพงเสียก็คือ
ตัวลำโพง10 นิ้วเสีย ไว้ไหมอันนี้เปลี่ยนไว้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือสามารถมาซ่อมหรือมาตรวจเช็คที่นี่ได้นะครับ
ได้ครับผม
คือการประเมินการซ่อมนี่คือยังไงหมายถึงเปิดก่อนแล้วค่อยซ่อมหรือว่าไง
ชื่อว่าเช็คดูก่อนว่าอะไรเสียบ้างแล้วเราตีราคาลูกค้า
อ๋อก็คือไม่มีการซ่อมก่อนหรือแล้วอ๋อก็คือตกลงราคากันก่อนนะครับ
ครับผม ไม่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ พจน์คนยโสนะครับ เดี๋ยวลงคลิปนะครับเดี๋ยวส่งมาให้ดู โอเคครับ ครับก็คือเดินมาด้านหลังของบ้านหม้อนะครับซอยนี้ก็เป็น ข้างคลอง ตรงนี้เขาเรียกคลองหลอดหรือเปล่า ผมลืมชื่อคลองซะแล้วนะครับ ถนนอัสดางนะครับ ช่างแมวบ้านหม้อนะตรงนี้ ก็มีหลายคนนะครับ คือ ส่วนมากก็จะซ่อมพวก ทีวี LED จอพลาสม่านะครับ LCD อะไรทีวีงานด่วนนะครับ พัดลม แอมต่างๆนะครับ ก็ ซ่อมพวกแอมพวก power ต่างๆนะ ก็มาเลือกร้านซ่อมได้อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นพันพัดลมเหรอครับ นะครับอันนี้เป็นพัดลมฝั่งนี้นะ เขาซ่อมพัดลมนะครับฝั่งนี้นะครับนะ ก็ต้องบอกว่าบางร้านเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัย FC ด้วย นะไปเราไปร้านที่เขาอนุญาตให้เราถ่ายแล้วกันนะครับ คือบางร้านเขาก็เป็นสงวนสิทธิ์ของเขานะครับก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้ผมเดินด้านหลังนี่เขาซ่อม ทีวี จอ LED นะครับฝั่งนี้ถ้ามีปัญหานะ มันพังไม่ติดอะไรพวกนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ รีวิวร้านซ่อม อันนี้ซ่อมจอ LED เหรอครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะ ถ้ามีปัญหาก็มาหาเขาได้นะครับร้านนี้ อยู่ตรงหลังบ้านหม้อนะครับ ไปเขาไม่อยากตอบเรา เราไม่ง้อ <laughs> คือต้องบอกว่า บางร้านผมไปก็คือเขา ก็ให้ความ ร่วมมือในการถ่ายคลิปนะบางร้านเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายอ่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคือเขาอาจจะคิดว่าเราจะเอาไป <laughs> สวัสดีครับนี่ร้านนี้เขาเต็มใจให้เราถ่ายเนี่ย ต้องบอกว่าบางร้านเขาไม่ให้เราถ่ายนะบางร้าน เขายินดีร้านนี้เขาประจำอยู่แล้วสวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ชื่อช่างอะไรนะครับ
รณชัย
รณชัยนะครับก็ ออกคลิปที่ช่องผมบ่อยนะเจ้าเนี้ยเขาเก่งเรื่องเครื่องเสียงอยู่แล้วเนี่ยซ่อมอะไรวันนี้ มาร้านเหรอ
มาร้าน
มาร้านนะครับ
ครับ
ปัญหาคือเกิดยังไง
ไฟแดงกระพริบ
ไฟแดงกระพริบ
standby กระพริบนะฮะ
คือมันกระพริบนี่คือมันไม่ติดแล้วมันติด
มันไม่ทำงาน
อ๋อมันไม่ทำงานนะครับ
มันติด protect อยู่
อันนี้กำลังเช็คอยู่เหรอครับ
ครับกำลังเช็คอยู่
อันนี้ตกลงราคาให้ลูกค้าหรือยังว่าเท่าไหร่
มันยังไม่รู้ตัวเสียยังนั่นไม่ได้
อ๋อก็คือเช็คก่อนเนาะ
ครับเช็ค
เช็คก่อนนะครับอันนี้เป็นเครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นนะ ส่วนมากเครื่องเสียงแนวนี้จะซ่อมยากเลยครับช่าง
ครับซ่อมยากฮะอะไรก็หายากหน่อย
<laughs> อะไรหายาก <laughs> แล้วเราแบบใช้อะไรอย่างอื่นแทนได้ไหมหรือยังไง
ไม่ได้ครับต้องเบอร์ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ต้องเบอร์ให้ตรงกัน
อ๋อ เนี่ยนะครับความยากของ
ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ทน
อ๋อ
นะ
คือมันซ่อมได้แต่เป็นเหมือนย้อมแมวใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้คือต้องถามความรู้จากช่างนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปช่างเขาหน่อย เนี่ยครับ คือแผงวงจรบางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรมันเสียเพราะอะไรนะครับ ก็มาเช็คที่นี่ได้นะครับ เบอร์โทรอะไรนะช่างนะ
085
085 นะครับ
146
146
3493
3493 นะครับ ก็ช่างรณชัยนะครับ ก็ ยินดีรับใช้นะครับ ซ่อมลำโพงดอกลำโพงได้หมดนะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้รีวิวยาวๆไปฝั่งนี้ด้วย ด้านในนี้ด้วยนะครับ อันนี้ซ่อม ทีวี พวกแอมคือซ่อมหลายอย่างนะครับตัวนี้ ทีวีอำนาจนะครับ ร้านซ่อมตรงนี้นะครับ ก็ มาซ่อมได้นะครับไป เดินต่อไปนะครับ ร้านไหนเขา ให้เราถ่ายเราก็ถ่ายนะ วันนี้ผมมาค่อนข้างจะ มืดแล้ว4-5 โมง5 โมงกว่านะครับ ตลาดบ้านหม้อก็เงียบเหงานะช่วงนี้ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของ NPE นะครับNPE สาขาใหญ่นะครับณัฐพงษ์บ้านหม้อนะครับ สาขาใหญ่ผมเคยมารีวิวสมัยก่อนนะ ช่วงหลังเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เรามารีวิวเท่าไหร่นะ วันอาทิตย์ปิดนะครับ เปิดวันทำการปกติ นะครับ มีก็เป็นของ NPE แล้วก็ My NPE นะครับ ก็คือในเครือของ บริษัทณัฐพงศ์นะครับ ร้านซ่อมที่นี่ก็มีหลายร้านนะอยู่ตรงบ้านหม้อเลยก็มีนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูด้วย วันนี้ก็วนๆอยู่บ้านหม้อนะครับ แนะนำร้านซ่อมแล้วกันนะ จุดนี้ผมมาบ่อยนะครับนะ ถ้าคนไหนรู้ก็จะรู้ว่าผมมารีวิวบ่อยร้านนี้ นี่ ร้านช่างเต่า อันนี้ก็ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นร้านช่างเต่า สวัสดีครับผม วันนี้ยังไม่มีของมาซ่อมเหรอ
ตรงนี้ลูกค้ามาซ่อมแล้วแต่ว่าลูกค้าเอาเครื่องกลับไปแล้วครับ
อ๋อครับผมคือซ่อมตัวไหนไปครับ
แอมเป็นแอม
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม นะครับนี่ช่างเต่าเขา นี่ receiver คือเครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นนะครับ ไพโอเนียนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงมือสองนะครับ ที่มาซ่อม นี่ครับร้านช่างเต่านะครับ ร้านนี้เลยนะครับผมให้เบอร์โทรนะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อร้านช่างเต่านะครับ ซ่อมทีวี LED พลาสมาลำโพง power amp วิทยุมิกเซอร์ไมโครเวฟนะครับ หลายร้านนะครับนี่ ละแวกนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมทั้งนั้นเลยนะ ร้านนี้ก็ร้านช่างเขตนะครับ 0817 371 6052 นะครับ ซ่อมเครื่องเสียงโดยตรงนะครับ อันนี้คือร้านซ่อมนะ ไป เดินออกไปด้านนอก ส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากซ่อมกันเท่าไหร่นะถ้าเสีย ร้านนี้ก็มาบ่อย ก็จะตั้งกันอยู่เรียงรายแบบนี้นะครับนะ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่มาเดินบ้านหม้อนะอยากมาซ่อมเครื่องเสียง ร้านเครื่องเสียงเขาอยู่ ตรงบริเวณนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆที่ผม รีวิวไปแล้วนะครับก็ให้ไปดูได้นะครับ ร้านซ่อมเครื่องเสียงนะครับ